สวัสดีครับทุกคน วันนี้ก็จะพาสองสาวตัวน้อยของป๊าป๊าไปที่ศาลหลักเมือง วัดมหาธาตุเอ่อแล้วก็วัดพระแก้วนะครับ พระราชวังไปเลย ลุยลุยลุยก่อนอื่นเราก็ขับรถไปจอดที่สนามหลวง สาวน้อยเขาอยากเป็นยูทูบเบอร์เขาก็เลยอยากทำอืมไปกันเลยนะอืมก่อนอื่นก็เดิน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 ไปก่อน ตากแดดด้วยแหละ แต่สุดท้ายก็ได้ร่มอันนึงพอร้อน แล้วก็แวะถ่ายรูปก่อนเลยที่วัดมหาธาตุแต่ว่ายังไม่ได้เข้านะ เพราะว่าเราจะไปที่แรกก็คือศาลหลักเมือง ไป แล้วก็เดินเดินเดิน มุดอุโมงค์ซะก่อนอันดับแรกนะจ๊ะ ไปถึงก็พักอยู่ใต้อุโมงค์แป๊บหนึ่งเข้าห้องน้ำห้องท่าเรียบร้อย ลูกๆก็บอกว่าเย็นสบาย และสุดท้ายก็ไปที่ศาลหลักเมืองแหละหืมมีความสุขมาก ลูกสาวฉันนะศาลหลักเมืองกทมนะเนี่ย อืมเขามีความสุขมากเลยแหละ ที่ได้ไปไหว้พระกับป๊าไปเนี่ยสามพ่อลูกเลยอืมสุดท้ายออกมาแล้ว เราก็จะไปที่วัดพระแก้วกัน นี่ ไปเลย ตุ๊กติ๊กตุ๊กติ๊กตุ๊กนะนี่กำลังจะไปวัดพระแก้วแหละ แวะถ่ายรูปแป๊บนึง อือหืออย่างสวยเลยแหละสองสาวตัวน้อย ความสุขของเขาเลยนะ ได้อยู่กับพ่อเนี่ย โอ้โห คนเยอะมาก ไม่รู้จะเยอะไปไหน วันนี้คนเยอะจริง ๆ ชาวต่างชาติ ชาวจีนเยอะแยะมากมาย เนี่ย เพียบเลย เยอะจริง ๆ เนี่ยดูสิ โอ้โห เดินกันให้ว่อนเลยนะลูกพี่ เยอะสุดท้ายเสร็จแล้วเราก็มาที่พระราชวังแป๊บหนึ่ง แวะซ้ายแวะขวา แวะซ้ายแวะขวา ดูนั่นดูนี่แต่สุดท้ายมันร้อนอ่ะ ก็เลย เดินต่อไม่ไหวก็เลย พักกินน้ำแป๊บหนึ่งเดินออกมาแล้ว ไปลูกสาวกับป๊าป๊าเดินลุยต่อ นี่แวะวัดมหาธาตุด้วยแหละนี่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 แวะวัดมหาธาตุสักครู่นะจ๊ะไหว้พระนะครับ หลวงพ่อหินหลวงพ่อหินนะครับ ขอพรหลวงพ่อหินสักครู่หนึ่งนะครับ แล้วก็ไหว้พระกัน แล้วสุดท้ายก็ไปจบที่ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก เค เอฟ ซี ของโปรดของลูกสาวนั่นเอง เดี๋ยวทริปหน้ามาคุยกันใหม่